ได้ยินนะ นี่มีนิทานเรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับ งูและเห็บเนี่ย งูเห่าตัวหนึ่งเนี่ยมัน โดนเห็บนี่ เล่นงานนะ ก็ไม่กี่ตัวนะ มันมาเกาะดูดเลือดตรงแถวลำตัวมัน แล้วมันก็ปวดมาก มันทำยังไง ก็ไม่สามารถจะ ขจัดเห็บออกไปจากตัวมันได้ มันเคยลงน้ำเลยนะแช่อยู่ในน้ำ เป็นวันเลยนะ กะจะให้เห็บตายนะเห็บก็ไม่ตาย แล้วยิ่งนานวันมันก็ยิ่งทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งโกรธทั้งแค้น มันไม่รู้จะทำยังไงนะแต่ว่ามันอยากจะกำจัดเห็บเหลือเกิน ยิ่งปวดก็ยิ่งแค้นยิ่งโกรธ แล้ววันหนึ่งมันเห็น เกวียนนะ ผ่านมา มันก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าเนี่ย สามารถจะ ให้ล้อเกวียนนี่แหละนะกำจัดเห็บได้ มันจะใช้ล้อเกวียนนี่แหละกำจัดเห็บยังไง ก็ให้ล้อเกวียนเนี่ยบดขยี้นะเห็บให้ตายนะ แล้วมันก็เลย เลื้อยเข้าไป อยู่ใต้ล้อเกวียน ล้อเกวียนก็บดขยี้นะเห็บตายนะ แต่เราก็นึกภาพออกใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับงูตัวนั้น งูก็ตายด้วย แต่นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่งูมันคาดคิดนะ ตอนนั้นมันคิดแต่เพียงว่าจะ กำจัดเห็บนะ ให้หมดไปได้อย่างไร มันคิดแค่นั้นนะเพราะว่าความโกรธความแค้น ทำให้มัน คิดแต่ว่าจะ กำจัดเห็บไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตาม แต่มันลืมนึกไปว่า ในการให้ ล้อเกวียนเนี่ยบี้เห็บเนี่ย ตัวมันก็ ถูกทับไปด้วย นิทานเรื่องนี้มันก็สอนใจดีนะ งูเนี่ยมันคิดแต่เรื่อง การวิธีกำจัดเห็บ แต่ว่า ด้วยความแค้นด้วยความโกรธเนี่ยมันจึงลืมตัว ไม่เฉลียวใจว่าไอ้ล้อเกวียนเนี่ย มันไม่ได้แค่ นะบี้เห็บอย่างเดียวนะแต่ว่าจะ ทับตัวมันตายด้วย อันนี้เป็นนิทานสอนคน ได้ดีนะ ถ้าหากว่ารู้จักพิจารณาสักหน่อย เพราะว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยมันก็ อาจจะมีพฤติกรรม นะไม่ต่างจาก งูตัวนี้ก็ได้